นี่นะครับ เรามาไกลนะครับ มาเดินทางมาที่ไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเรานี่ครับ เจอเจ้าของรถแล้วครับ สวัสดีครับผม เราอยู่ที่ไหนครับ แนะนำสถานที่หน่อยฮะ
ตำบล เทศบาล ครูด
เทศบาล
เทศบาลครูด อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับ โอ้ สุราษฎร์นี่คือภาคภาคไหนครับ
ภาคใต้
ภาคใต้นะ
ไกลสุด
โอ้ อันนี้คือรถแห่ภาคใต้
ครับผมยักษ์เขียวสุราษฎร์
ยาเขียวสุราษฎร์นะครับ ก็คือ อ่าเพิ่งทำใช่ไหม
ครับผมเดือนกว่า
เพิ่งทำได้เดือนกว่า นะครับ ก็คือทำทำทำจากอีสาน
ครับผมทำโครงสร้างจากอีสานรถแห่เอื้นขวัญ
โอ้ แล้ว
อู่รถแห่เอื้นขวัญ
โอ้ครับมหาสารคามเลย มาไกลแล้วแล้วตอนไปเอานี่ขับมาหรือว่าสไลด์มา
ขับมาครับผม
ขับมา <laughs> โอ้ โหดมาก
ขับมาขับลงมา
เดี๋ยว ขับลงมาเลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวพาดูหน่อยครับ พาดูรถหน่อยครับ นี่นะครับยักษ์เขียวสุราษฎร์ เจ้าสัวมิวสิกแล้วทำไมไม่ชื่อเอ้ยเอ้ยนี่ยักษ์เขียวกับเจ้าสัวนี่สองชื่อใช่ไหม
ครับผม
โอ้ นี่นะฮะ เดี๋ยวพาดูด้านข้างนะครับ มาฝั่งนี้ ก็คือคันนี้เป็นรถแห่หกล้อเอ้ยสิบล้อ นะครับ ตู้เบสตู้เบส นี่นี่พาพาดู อ่ะตู้เบสนะครับนี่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  นี่
ช่างคิด ช่างคิดร้อยเอ็ด
นี่ดอกกี่นิ้วครับ
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วดอกอะไรครับอยู่ในนั้น
ไอ้บ้าครับไอ้บ้า ไอ้บ้าทั้งคันเลย
โอ้ ไอ้บ้าทั้งคันเลยทั้งเสียกลางใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่นะครับเสียกลางกี่ดอกครับ
เสียงกลางสามสามสิบสามสิบพอดี
สามสิบดอก โอ
ตอนนี้สามสิบ
้ นี่นะครับ สามสิบดอก เป็นสามทางใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่เสียงแหลมก็มีนะครับเสียงแหลม
เจ็ดห้าศูนย์ทั้งคัน
เจ็ดห้าศูนย์ทั้งอันเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับผม
แล้วก็มี ด้านข้างด้วย
กลางแขวนกลางกลางแขวนแปดใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาดู
สี่ใบแปดดอกครับ
เสียงกลางแขวน สี่ใบ นี่
โอ้โหสุด สุด
อ๋อ ก็คือตู้ละสองดอก
โอ้ครับผม
อ่า
ตู้ละสองอะไร อะไรเรียบร้อยครับ
อะไรเรียบร้อยนี่นี่เป็น
ไอ้ตู้ตู้คว่ำครับผมแต่ว่า
ตู้คว่ำ
ยังไม่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี
ยังไม่เสร็จเลย อ๋อ อันนี้
แต่ อยากได้อยากอยากได้ตู้จากรถแห่เอื้นขวัญตู้คว่ำสักหนึ่งคู่
<laughs> พอจะแถมให้ไหม
จากจากช่างต้น ช่างต้นรถแห่เอื้นขวัญมหาสารคาม
<laughs> โอ้ ครับผม
อยากได้สักคู่หนึ่ง
เออส่งมาให้หน่อยครับ
เออส่งมาให้หน่อย
เออ นี่เลยครับ ก็ก็คือ อ่า ไปเป็นรถที่สร้างขึ้นใหม่ใช่ไหม
ครับผมไปไปซื้อตัวรถต่อรับช่วงต่อมาจากน้องต้นช่างต้นรถแห่เอื้อนขวัญแล้วก็คิดออกแบบ
อ๋อ
เวทีสไลด์ทำสีขึ้นใหม่
อ๋อ
สร้างมาจากที่โน้นเลย
อ๋อ
ใช้เวลาห้าหกเดือนครับ
ก็คือ ก็คือซื้อรถแล้วก็ให้ทำโครงมาให้ด้วย
ทำทำโรงให้ด้วย
โอ้ ครับ นี่เลยแน่นอนมากครับ ก็คือคันนี้จะมีเวทีเปิดข้าง
ครับผมสไลด์ข้าง
สไลด์เปิดข้าง
แล้วก็เปิดข้างบานใหญ่ครับ
อ๋อนี่เลยแล้วแล้วก็เปิดด้านบนโอ้ไม่เห็นเลยนะ
เปิดบานใหญ่ ใช้ไฟฟ้าทั้งคัน
นี่เปิดด้านบน
ใช้ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน
ไฟฟ้าไฮดรอลิก นี่ อ่ะด้านบนอะไรขับเบสครับ
ทาบเลยครับ
ครับ
ทาบจากพี่เฟื่องเลย
อ่า นี่ทับ ทับด้านบนเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูนะฮะตอนเปิดข้างครับ พาดูด้านหลังหน่อยครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็หมุนได้ หมุนได้ครับด้านหลังก็หมุนได้ ข้างหลังเป็นสามทางเหมือนกัน นะครับ นี่สามทางเหมือนกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราทำ preset แป๊บหนึ่ง เปาเปา เดี๋ยวทำ preset เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดข้างนะครับแล้วก็ทำ preset ด้านข้าง ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะทำ preset ด้านหน้า พอทำ preset ด้านข้างเสร็จเราก็จะ เล่นดนตรีนะครับ ซ้อมกลองนิดนึง นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้
นายก
เนี่ยว่าที่เจ้าของรถแห่คันต่อไปนะครับ นี่ไม่รู้จะทำปีไหนก็ไม่รู้นะครับ
อยู่อยู่อยู่เมืองโฮะคนนั้นเดินทางคุณมาไกลอยู่เมืองโฮะเลย
โอ้กี่กิโลครับจากนี่กี่กิโลครับ
โฮะนาสาร ประมาณ สี่สิบสี่สิบกว่ากว่า
สี่สิบกว่ากิโลโอ้มาไกลเลย นะครับ
เมืองโฮะเลยนั่น
โอ้ ตอนไหนจะทำรถแห่ครับ
น่าจะเร็วๆนี้ครับผม
เร็วๆนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน
มาเก็บข้อมูลก่อนมาเก็บข้อมูลมาเก็บข้อมูล
แต่จะทำแน่แต่ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหน <laughs> ไม่ต้องเก็บข้อมูลแล้วครับไปซื้อรถเลยครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเปาขึ้นไป reset mic นะ หยุด มือถือ แหม อ้าวอ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวอยู่ที่ไหนครับคันนี้
อยู่เทศบาลปลูดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับผม
รับงานก็ ข้างเคียงไปหมด
ครับผมไปภาคใต้ไปหมดครับ
โอ้เห็นว่าพรุ่งนี้จะไปที่ไหนนะครับ
หาดใหญ่
หาดใหญ่โอ้หาดใหญ่กี่กิโลครับจากที่นี่
สี่สี่สี่ร้อยกว่ากิโลครับ
สี่ร้อย เออ
ร้อยกว่ากิโล
ถ้าไม่เกรงใจผมตามไปแล้วนะพรุ่งนี้เกรงใจนิดนึงเกรงใจระยะทางกลับบ้าน ถ้าถ้าผมบวกอีกสี่ร้อยโลนี่ก็ประมาณ
อ่า
หก
พันหก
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 โอ้โห
เพราะว่าไปบ่อยมาตากามไปบ่อยอู่อู่รถแห่อื่นวันไปบ่อย
โอ้ไม่ไหวครับพันหกร้อยโล นะฮะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวทำงานต่อครับ เออเบาขึ้นไป reset mix เลยกันแจ้งได้เสียบเขา mix เลยกันแล้วตัว
เอาไปเชียร์เขา
เอาไปไปกันไปเดี๋ยวผ้าไป เอาด้านในนะฮะ เออ อ่ะ นี่เป็นห้อง นี่เป็น ห้องระบบเสียง
รถยังได้หรอครับ เซ็ตอัพ
หาคำว่า factory reset Setup เห็นป่ะ factory reset อ่ะเห็นป่ะนั่นนั่นนั่น เอานั่งงงแล้วครับท่านอาจารย์ เห็นบ่เห็นไป
เชี่ย
นั่นแม่ยุซื้อกลางๆกันไหม
เซ
ลีส
แฟคทอรี่
เออละหมุนลงมา
หมุนหมุนไหนหมุนนี่
ลองหมุนเบิ้งอันใดก็ได้ อันนั้นบ่แมนซื้อซื้อมันน่ะซื้อมันน่ะ ซื้อช่องมันน่ะเออนั่นละหมุนหมุนเลยโอ้ยปุ่มนั่นแม่
เอ้ เนี่ย
โอ้แมนปุ่มหมุนแม่นั่นปุ่มกด
สองสามสี่
เออเออ
เออเรา
หมุนลงมากด
วัดใส่
กดมันนั่นละ อ่ากดลูกศรดิเห็นบ่กดลูกศร
เพิ่ม
เออ นี่คือวิธีการ reset อ่า คือมันจะเป็นคาโรงงานเลยเริ่ม เริ่มใหม่ เริ่มต้นใหม่
ไปแล้ว
เอาโอเคมาบัดนี้
ขึ้นเลย
ไปเสียบขึ้นเสียบขึ้น
เดี๋ยวขึ้นอีก
แมน
ก็อีกต่อคอร์ดอันนี้
ตอนบนดีเพราะว่าชุดหนาก็อยู่อีกทางหนึ่ง อ่ะนี่ก็ เป็นด้านในนะฮะ ผมก็เดินทางมาไกลนะมาตั้งแต่เมื่อวาน นะครับก็ พาทุกท่านมาชมรถแห่ภาคใต้นะ ว่าพี่น้องทางใต้เรา เขามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ ไม่ต่างจากอีสานนะ เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ก็เป็นรถแห่ คันแรกๆของภาคใต้เลยก็ว่าได้นะฮะรถแห่คันนี้ นะครับก็ เดี๋ยวเราก็ต้อง ทำให้มันดีที่สุดนะฮะมาไกลนะครับ ลูกค้าก็จ่ายค่าเดินทางมาแพง อ่ะอ่ะ อ่า นี่นะครับ ลูกค้าก็จ่ายค่าเดินทางมาแพงผมก็ต้อง ทำให้มันดีนะฮะเพราะว่าลูกค้าก็คาดหวังนะครับ คาดหวังว่า BOTH Audio Technic มา จะได้เสียงดี นะครับจะได้เสียงที่ดี ที่ ตัวเองชอบนะครับ ก็ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยว คลิปต่อไปฟังเสียงกันนะฮะ คลิปนี้ยาวไปแล้วสิบนาทีแล้ว ก็ โอเค อ่ะโอเคฮะโอ้ ยังไงเปล่า
เอาคนเศร้าเช็คนี่
เจ้าเช็ค
โอ้แม่น
ดังไหม
เศร้าเช็คเก็ตอีหยัง
เฮ็ดซีนดนตรีซื่อ เฮ็ดซีนกลองซื่อ
บ่อันเศร้าเช็คนี่ ตัวคอดนี่
บ่รู้ว่ะชุดคางเด้ ชุดคาง เออหันหันเลยหันเลยเสร็จแล้วเด้ข้างหน้า เงินเพิ่นมาไล่เฮาบ่ เงินเพิ่นมาไล่เฮาบ่ <laughs> นั่นดิ เป็นไงบ้างครับ ฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ
เสียง
ฮะ
เสียงดี
เสียงดี
เสียงขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์
หลายเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ครับ
ก็
เสียงเพิ่มขึ้นมามาก
เบสแน่นกว่าเดิมไหมฮะ
มันกระชับขึ้นมาเสียงกลางเสียงมันเดินเดินดีกว่า เดินดีกว่าเดิมเนียนกว่า
ก็เนียนกว่า เนียนกว่าเดิม
ครับ
โอ้ ก็เหลือชุดข้างความดังก็โอ้ผมว่าดังอยู่ ดังอยู่เนียนเลยครับ
สิบ สิบล้อคันเดียวของภาคใต้
สิบล้อคันเดียวในภาคใต้ เนี่ยเขา เขามาบอกเราผ่อนได้ไหม
ฮะ
นี่ไง
ฮะ
มีใครมาบอกเราผ่อนไหมครับไม่มีไหม
บอกว่า
ว่าเบาๆหน่อย
อ๋อที่นี่เขาไม่นั่น
อ๋อเหรอเฮ้ยผมนึกว่าโดนด่าซะแล้ว
ครับผม อัดได้เต็มที่เลยไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าพอนเขามือกลองมา
อ๋อ
มือกลองมาว่าไปส่งลูกก่อน
อ่ะ
ยังโหดมาก ถือว่าโหดมาก
โอ้
รอบนี้
อธิบายให้ฟังหน่อยครับดียังไงฮะ
เพราะว่า ไปฟังทางอีสานมาประมาณสองปีกว่าแล้ว
ครับ เราสองปีกว่า
เที่ยวเที่ยวเที่ยวตั้งแต่หลังโควิดมาก็เดินทางขึ้นไปบ่อย
เดินทางไปฟัง
เออไปควังคันนู้นคันนี้ตั้งใจน้ำมันหมดหลายหมื่นแล้ว
โดยเฉพาะ <laughs>
<laughs> ไปควังคันนู้นควังคันนี้ไปถึงบ้านไปถึงที่ทุก
โอ
ทุกนั้น้ เลย เลยตัดสินใจว่าเออทำลงมาเล่นเล่นสักคันเพราะใจรัก
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยระยะประมาณเอายี่สิบสามสิบเมตรเสื้อเสื้อสั่นคนสั่นนะ คนสั่นเลย พื้นก็สั่น
ปืนก็สั่น
นะครับ สั่นไปทั้งตัวชนชนมากนะครับ
ตัว <coughs> มันเป็นน่าจะเป็นของใหม่ด้วยใหม่ทั้งระบบ
อ๋อใหม่ทั้งระบบเลย
ครับดอกใหม่ตู้ใหม่
อ๋อ ครับ
<coughs> มีผลนะครับ แล้วก็ ทับทั้ง
ครับทั้งระบบเลย โอ้นี่นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยว เราหันข้างมาเปิดข้างครับคราวนี้
<laughs> เหมือนเดิมแล้ว
เปา อ่ะ เสร็จแล้วครับนี่ก็เราก็ได้ทำซีนดนตรีสดด้วย นะครับก็ แถม มาไกลครับเอาให้เนียน อ่า วันนี้ลืมเอา มือกลองมาด้วยครับลืมนิดหน่อยครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ดีกว่าครับ อันนี้ก็จะมีเรา reset mix ใหม่นะครับ เดี๋ยวเด้อ อ่านี่ อาจจะมีประมาณนี้ฮะส่วน เราทำชิ้นกลองไว้หมดแล้วครับพวกชุดกลอง นะครับส่วนพวกกีตงกีตาร์ หรือว่า อ่าคีย์บงคีย์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่ครับเดี๋ยวมือ mix จัดการต่อนะครับ อันนี้เราทำเท่าที่ทำได้ครับก็ประมาณนี้ฮะ พวกไมค์พวกอะไรก็ใส่หมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลองไมค์ให้ฟัง เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็คทดสอบ เช็ค เช็คเช็คเช็ค เช็ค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  อ่ะประมาณนี้ ก็ เนียนทุกจุด เนียนทุกจุดนะครับ ปวดอ่ะโอ้ยดังมาแห้งเลย โอเคก็ประมาณนี้มาไกลครับ นี่ท่านผู้ชมครับ